สวัสดีจ้าสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้ามื้อนี้ได้ตำเล็บมือนางกุ้งสดแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องจ้าเล็บมือนางแกะใหม่ๆสดๆอยู่แม่จ้าพี่น้องมีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้องเอามาตำใส่กุ้งสดนี่แซ่บคักขนาดจ้าตำใส่พริกแห้งพี่น้องใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่โอ้เข้ากันคักผักมาคุยคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเอ้ยแซ่บหมดเท่านั้นว่ามันสิตำน้อยๆบ่แม่นได้พี่น้องว่าสิตำอ้อเจาะกินสองคนพะนะเทลงถาดเต็มหม้อกอกมาเด้อบัดนี้เพิ่นสิมากินซอยสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่พี่น้องเอ้ยมาสาวซอยกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่นี่เด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ตำเล็บมือนางพี่น้องใส่กุ้งสดแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้ากินกับผักหลายๆนะจ้าปลาร้านัวๆมาจ้ามากินนำกันจ้า
มาครับ มากินน้ำกันครับ
ไปลงมือ
วันนี้เมนูไม่มีข้าว
<laughs> ว่ามีข้าว สาวน้ำขึ้นอีกละพี่น้องเบิ่งน้ำนัวคัก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ชิมน้ำก่อน
แซ่บ อืมผักหลายๆ
มะเขือเทศหวานหวาน
หน่อยอุปุเลย หอมดีขนาด
ลมก็เย็นเย็น <laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เสียงนกก็ฮ้องแว่แว่พี่น้องเอ้ย
ชอบทะเลาะกันนะ
<laughs> โอ้ขาใหญ่ๆไม่บอก
อิ่มแล้วก็ลุยต่อ ลุยงานต่อเลย
อืม
<laughs> หัวซอดมาแล้ว
หัวก็อยากนำพี่น้องเอ้ย
วันนี้ไม่ได้กินข้าวล่ะ กินเฟียงไปอะดีแล้ว
<laughs> อยากนำ <laughs> ซ้ำลงใส่น้ำ
แซ่บแซ่บ ถึงรสถึงเครื่องจริง ข้างหน้าก็พอข้างหน้า <laughs> ปานเป็นไทยมุงไปเลยดู
สงสิอยากนำ
กินไม่ได้ไม่ใช่แนวกินเนาะ
เห็นหยำงับๆก็สิว่ากินได้ มันใหญ่สูงเข้าไป
แซ่บดี
คนน้ำมันขึ้นใส่กัน ขาใหญ่ๆขอจะเด้อ
กินชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ <laughs> มันเผ็ดกินไม่ได้หรอก
ผักผักอะไรเนี่ย
อื้อหือ
นี่ค่ะนี่เนี่ย
ใบบัวปะเนี่ย
<laughs> ว้าว กระเทียมหวานดีขนาด โอเค ขาใหญ่ๆสูบบ่ไหวดอก ปาด ปาด เดี๋ยวเราจะล้างส่วน หล่อนแจกแสกบ่พี่น้องเอ้ยแสบคักจ้าคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก็นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ